ปอดอักเสบจากเชื้อราคาดจากมูลนกพิราบเข้าปอด พบประวัติให้อาหารนกพิราบประจำ นายแพทย์มนูญ ลีชเวงวงศ์หัวหน้าห้อง ICU เฉพาะทางด้านโรคระบบทางเดินหายใจ โรงพยาบาลวิชัยยุทธเผยเคส ผู้ป่วยหญิง อายุ 52 ปี บ้านอยู่ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปกติแข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว ไปตรวจร่างกายประจำปี เอ็กซเรย์ปอด พบก้อนเล็กๆ เกิดขึ้นใหม่ที่ปอดขวากลีบบน เห็นโพรงอยู่ข้างในก้อนที่ปอดขวา ตรวจเลือดไม่ติดเชื้อ HIV ผลพยาธิวิทยาพบว่าเป็นปอดอักเสบจากเชื้อราคริปโตคอคคัส ตรวจเลือดหาคริปโตคอคคัสแอนติเจนผลเป็นบวก ซักประวัติมีนกพิราบอยู่แถวบ้านหลายตัว ให้อาหารนกพิราบเป็นประจำ ผู้ป่วยรายนี้หายใจเอาสปอร์ของเชื้อราคริปโตคอคคัสนิโอเฟเมนส์จากมูลนกพิราบเข้าไปในปอดทำให้เกิดปอดอักเสบเป็นก้อนที่มีโพรงข้างใน โชคดีที่เชื้อราไม่ได้กระจายออกนอกปอด เนื่องจากร่างกายแข็งแรงมีภูมิคุ้มกันดี นกพิราบเป็นตัวพาหะนำเชื้อโรคร้ายมาสู่คนได้ค่ะ เนื่องจากมูลของนกพิราบมีเชื้อราคริปโตคอคคัส ถ้าสูดดมหรือสัมผัสเชื้อนี้จะส่งผลให้มีการติดเชื้อที่บริเวณปอด และลุกลามไปยังสมอง ส่งผลให้เป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิต ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของปอดและสมอง ไม่ให้อาหารนกพิราบ ทำความสะอาดพื้นที่ที่อาจมีมูลนกพิราบเสมอ หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้กับนกพิราบ โดยเฉพาะในผู้ที่มีโรคประจำตัว หรือมีภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรง เพราะระบบภูมิคุ้มกันของเราเปรียบได้กับป้อมปราการที่ยิ่งใหญ่ ทำหน้าที่คอยปกป้องร่างกายจากสิ่งแปลกปลอมและโรคภัยต่างๆ การมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราป้องกันตัวเองจากโรคต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ สร้างเกราะป้องกันโรคด้วยการมีระบบภูมิคุ้มกันที่สมดุลแข็งแรง การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02 751 4399